บองชูสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมช่องผมอยู่ ตอนนี้ผมเล่นเกม LC มั้ง แต่ที่เรารู้อ่ะผมจะเล่นเป็นอเมริกา และเรากำลังจะแพ้ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเราควรทำแพ้ เรื่องแพ้แน่ๆ น่ะ <laughs> อังกฤษ แล้วผมเอาที่ชาร์จแบตไปชาร์จก่อน ไม่ได้ทำคลิปหลายเดือนมากครับ ไม่ว่าง ไม่ว่าง ไม่ใช่หรอกขี้เกียจ โอ้ย อังกฤษ ผมมาแล้ว ผมอัดคลิปตอนเวลาประมาณ ก็เกือบ4 โมงทุ่ม เราจะรอให้ทหารอังกฤษ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ มันก็ชื่ออย่างนั้นแหละ ผมก็จะใช้ เป็นกันแดด แต่ก็รับได้ มันก็ใช้ได้ เราจะเดินทางไปตรงนั้นกัน ผมว่าผมโดนยิงหัวตายก่อน ใช่ไหม ผมจะทำคลิปเดือนละครั้งมั้ง ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะทำคลิปนานอยู่หรอก แต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเป็นแบบสำหรับผม ผมก็จะแบบขี้เกียจทำ ตายโหง หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยวตาย เดี๋ยวส่องให้นะเพื่อนนะ ลูกกะหรี่ ไหนวะ ไหนวะ ช่างแม่ง อ่ะ รีโหลดก่อน กูผิดเหรอ เดินมันงงๆ อยู่เนี่ย แล้วมันเปลี่ยนอาชีพก่อน ผมไม่ถนัดไอ้นี่เลยอ่ะ ผมไม่ถนัดเจ้าหน้าที่เลยอ่ะ ผมต้องเป็นหมอเมดี ไม่ชอบ ถือธงไหม การภายหลัง ไม่ แล้วแต่แล้วกัน เรื่องมึงเรื่องมึง ผมจะเริ่มเถื่อนขึ้นตามกาลเวลา เอ้ยเป็นซัปเปอร์ดีกว่าค่ะเป็นซัปเปอร์กันดีกว่านะคะ <laughs> โอ้ยแหลกมากค่ะ โอเคใกล้หายแล้ว ยิงโง่ๆหาย อังกฤษ อังกฤษชนะ3ตารวดเลยอ่ะ อังกฤษ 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 มาเลยดีวะ ว่าประการนี้ผมไม่ถนัดเลยอะอยากเล่นนี้ อยากเล่นอันนี้นะคะ อยากเล่นนี้ ไม่ทันละ ช่างมัน ผมไปทำคลิปยาวเลย เพราะผมขี้เกียจแบบอัดนั่งอัดนั่งอัดอยู่ ผมจะทำคลิปยาวประมาณ30นาที เพราะ มันเล่นไปยังไงมันก็นานอยู่แล้ว กูบ้า เอ้ยนี่อะไรเนี่ย ป้อมปราการอดูอดอผลิตเหรอ ถนัดกูเลยยาวถนัดกูเลยยาว ถนัดกูเลยยาว ไม่ต้องสนครับผมเป็นคนด่า ก็กูบ้า เตรียมกำลังพลของตนให้พร้อม อังกฤษจะเป็นครั้งปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ว้าว กูเป็นอะไรเนี่ย อังกฤษเหรอ กูเป็นอเมริกาปะวะ ไม่แน่ใจ อ๋อ อเมริกา เราต้องยิง อันนี้เป่า เราจะมารีโหลดกระสุนปืนใหญ่ของนโปเลียนกัน ผมไม่ชอบใช้ปืนใหญ่แล้วมันติดขัดอยู่เรื่อยเลย ใครมาวะ อย่าเข้ามาเว้ย กูยิงนะเว้ย แต่ยิงตายโหงนะเว้ย ไปผิดที่เปล่า เออ มาผิดที่ ผมโง่เองอ่ะ โอ้ย กูซั่วเหลือเกิน กูซั่ว เพื่อน ไม่ ลูกกะลี ช่วยกูด้วย ไอเดียนี้มันเกิด แต่ไม่ได้กินมันเกิด แล้วต้องโจมตีมันด้วยปืนใหญ่อังกฤษ ฮะ ฝรั่งเศสจงเจริญ อาจวาโลสูโฮ เดอ ดับเบิลยู วี ดับเบิลยู ดับเบิลยู วี ดับเบิลยู เดอ วี ดับเบิลยู วนะฟง อา บี ฮี ดี ปี ดาชูเบลาชาเบลาฮาเบลเลมีตุงบา ลาเซลเบบีวง เซ ปืนเนี่ยมันชอบติดขัดอีกแล้วว่ะ กูไม่ปลื้มเลยนะ กูไม่ปลื้มเลยนะ อย่างนี้ฝรั่งเศสไม่ปลื้มเลยนะ ร้อนมั้งนะ หยดน้ำมันไหม มีน้ำมันไหม เอาโคมไฟ เอาน้ำมันในโคมไฟหยอดอะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย กูน้ำมันหยอดดีกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สงสัยผมช้าไปวิหนึ่ง อย่ายิงกูนะ กูทหารอังกฤษ อาเตวาโลโซโฮ โอเดวี วีเดโร วีเดวีเดโร ลาดาบีดาบีลาลองเซอ เออ โอ้ กูติดไฟก่อนแป๊บนึง อ๋อ โอ้ย สว่างไสว ให้เราอบอุ่นสบาย ตายโคตรโง่เลย มากูจัดการเองกูนั่งปุ๊บเอาไม่ทันด้วย มากูจัดการเอง ยอมแพ้ กูว่ากูยอมแพ้เขาก็ยิงกูตายดี เขาก็ยิงกูตายดี ดูทรงแล้วพวกกูก็จะไม่ไหว กูยอมแพ้แล้วกูปลดอาวุธแล้วกูยอมแพ้ ยังไงเราก็สู้ไม่ไหวหรอก ยอมแพ้แล้วกูยอมแพ้ยอมแพ้แล้วกูขอยอมแพ้ อย่าความตายมาแกะมาสู่หน้ากูเลยขอร้องความตาย ยังไงเราก็ไม่ชนะเว้ย แต่กูยอมแพ้แล้วกูยังตายโหงอยู่เนี่ย ถ้ามึงจะเล่นอย่างนี้กูก็จะเล่นอย่างนี้มึง โอ้ยส่วนผมตอนนี้ผมเริ่มเถื่อนแล้วผมเริ่มไม่สนคำหยาบคำหยาบของปีเลย ตรงนี้แพ้ ยอมแพ้แล้วยังฆ่ากูอีกเหรอบ้าบันเด็กเถื่อน ดูเสียงตีดิ ต้องการอะไร เอ้ยปืนใหญ่ เตรียมตัว เตรียมตัวยิง ทหารอังกฤษเหรอทหารอังกฤษเหรอ เลิบเลิบเมียวเปียง มันมาแล้ว โอ้โหมาพิงหับพ่อมึง คนผู้รีโหลดกระสุนปืน และตายอย่างอนาถ เสียงกรี๊ดผมเรื่องนี้โคตรทรมาน โอ้โหกูจะตายแล้ว ยอมแพ้แล้ว น้ำยาปรับผ้านุ่ม ของเราดีที่สุด ของเราเยี่ยมมาก ของเราพวกอินเดียก็ข้างเลยค่ะ บาบิยอง มาแล้ว มาแล้ว ใครมาฟันหลังกูเนี่ย ไม่กลัวมัน เฮ้ย เพื่อนกู ไปค่ะปืนใหญ่เลยค่ะ ฟันกูครั้งเดียวกูก็ตายแล้ว จะเอาอะไรกับกูมากฮะไอพวกอิงกัว ลง <laughs> ตายโห สงครามกูกลัวแล้ว กูกลัวแล้ว กูกลัวแล้ว ทำไมฉันหยุดการเข่นฆ่าเธอน่ะ กูกลัวแล้ว กูกลัวแล้ว เขาสละชาติแล้ว ต้องทำให้ถึงที่สุด ศพกูนอนเรียงรายตายโหงเต็มเลย กูนอน รีบ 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 เออ เย้ โอ้ นี่ นี่ ความแม่นยำ 100 เมื่อคุณเย็น คืออะไร เมื่อคุณเย็น ขอโทษครับ ขอโทษ อะไรเมื่อคุณ ขอโทษครับ ขอโทษ ผมพูดคำอัปรีย์ไปแล้ว ขออภัยในความไม่ปลื้ม อันนี้ วิกแบก เงาวังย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 ัง โอเค ได้อยู่ แบบนี้ส่วนใหญ่ปะวะ อ๋อ ว้าว สุรา สุรามาแปลว่าเหล้า แปลว่าเหล้า แล้วมันเดินโซเซ ฮาเลวาค่ะ มันเป็นที่ข้าไปโยเล คนบ้าสุรา ว้าย พวกกูต้องไปไหนเนี่ย เรื่องทาง เรื่องทาง ฮาเลวาค่ะ มองไม่เห็นอะ ยิง ลองให้เห็น ยิง กูไม่รู้ ไอ้พวกอิงกัว ลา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  ลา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 ลองลองแม็ก ลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์ทอนี้ เหรียญสีเหลืองนะคะ เหรียญสีเหลือง เหรียญรูป บิตคอยสีเหลือง ทำให้ตายซะ ไม่เกิดจริงดิ เป็นคนนี้แล้วกันเออเอ็งกีเป็นคนที่ใช้ปืนยาว ไม่รู้ใช้ปืนสั้นมาเกือบหมดเลยอะ เย้อเมริกี USA อเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้ <sighs> ช่างมันเถอะ แบบนี้ไม่น่ามีเป็นแย่ เกิดแก่เจ็บตายไม่รู้ไม่สิ้น เกิดแก่หำใจ กูมาผิดทางว่ะโอ้แต่สุราเต็มเลย เออเออเออผิดทางถูกทางถูกทาง เออ ทางว่ะ เออผิดทาง Oh no ไม่อาเชโตมากเลยค่ะ It's broken.
กูตายแน่เลย คนอินเดียใช้ชาปรี โม่ค่ะภาษา ผมจะสั่งไพ่นกกระจอกมาเล่น เพราะผมปกติผมก็จะเล่นในโทรศัพท์อยู่แล้ว เฮ้ย มาเลย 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 AFK เอ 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 ใกล้ตายโหงแล้ว ชน อุกกาบาตตกโลก กูอยู่ที่ไหน อ๋อ วิว อุกกาบาตตกโลก วิว โป่ง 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 แต่ เอาเฉยๆ แชะ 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 กวาดต้อนพวกชาวอังกฤษ นั่นไง อังกฤษ อ่ะ เจ็บ มันเลย ตายโหงซะ ว้า ศพ ศพหาย โดนดาบ โดนดาบ แบบนี้เป็นใหญ่จริงไง มันต้องสมควรมีอ่ะ ไม่มีก็บ้าแล้ว อ๋อเป็นควันนะคะ ขึ้นไปในปล่องไฟ ปล่องควันลงมาแล้วลง ลง โอ้ย ผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากหรอกเวลาเล่นเกม <laughs> ยกเว้นตะโกน เอาเลยแป๊บนึงผมเช็คโทรศัพท์ เดี๋ยวใกล้จบคลิปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าจะเป็นยังไง เอ้ยแต่เพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยเสียงดาบ เย้ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ราตรีสวัสดิ์